Easy Pass M Pass M4 ต่างกันยังไง สมัครอันไหนดี คลิปนี้ EEP อะไหล่กล่องส้มมาสรุปให้ฟังค่ะ Easy Pass จะเป็นของกทพค่ะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่าทางด่วนนั่นเอง ส่วน M Pass และ M4 เนี่ยจะเป็นของกรมทางหลวงค่ะ Easy Pass กับ M Pass นะคะ เราต้องติดป้ายแท็กไว้ที่รถค่ะ แล้วก็ชะลอความเร็วเพื่อให้ไม้กั้นนั้นเปิดออก ส่วน M4 นะคะ เขาจะใช้กล้องตรวจจับป้ายทะเบียนค่ะ ไม่ต้องชะลอรถนะคะ สามารถขับผ่านเข้าไปได้เลย แต่จำกัดความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในส่วนของการเรียกเก็บเงินนะคะ Easy Pass กับ M Pass เนี่ยเราจะต้องเติมเงินเข้าระบบไว้ก่อน ถ้าเงินหมดก็ไม่สามารถขับผ่านไปได้ค่ะ ส่วน M4 นะคะจะมีการเรียกเก็บอัตโนมัตินะคะ ตามที่เราลงทะเบียนเอาไว้ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินล่วงหน้าค่ะ ส่วนเรื่องเส้นทางของแต่ละระบบนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่เพื่อนๆใช้กันเป็นประจำแล้วล่ะ ถ้าใช้ทางด่วนบ่อยนะคะ ก็อาจจะเป็น Easy Pass หรือถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์บ่อยก็อาจจะเป็น M Pass และ M4 ค่ะ แต่บางเส้นทางนะคะก็สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ ต้องศึกษาเส้นทางและก็ดูว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้เส้นทางไหนเป็นประจำแล้วมีเส้นทางไหนให้ใช้บ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าสมัครแบบไหนคุ้มสุดกับตัวเอง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ